สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนมารู้จักกับวิธีการหาปริมาณเนื้อยาง ในยางก้อนถ้วยนะครับ หรือว่าเปอร์เซ็นต์ DRC ดำเนินการโดยสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดหนองคายครับ ซึ่งวันนี้มาสุ่มตัวอย่างนะครับ ห้า ตัวอย่างทำการรีดเปียก สิบ รอบนะครับ ก็คือใช้น้ำช่วยแล้วก็รีดแห้ง สาม รอบนะครับ ก่อนที่จะนำเอาตัวอย่างที่สุ่มมาทั้ง ห้า ตัวอย่างนะครับ ไปเข้ากระบวนการ ตัดแล้วก็อบ อบให้แห้งนะครับ ห้าร้อย วัตต์ ห้า นาที หลังจากนั้นก็นำตัวอย่างทั้งห้านะครับ ไปเข้าสู่ การหา เปอร์เซ็นต์ DRC เบื้องต้น ซึ่งใกล้เคียงนะครับ เรา คาดการณ์ไว้ว่า สิบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอหาออกมาได้ก็ได้ หกสิบสี่จุดแปด ก็ใกล้เคียงมากนะครับ เป็นความรู้ดีๆที่กยทนำมาฝากทุกท่านครับ